สวัสดีจ้า แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆมาแหมแล้วเจ้า วันนี้ปามาเยียะตำมะหนุนเจ้า อันดับแรกเลยเฮาก็จาวหอมเหียก่อน หอมขาวหอมแดงนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอามะหนุนของเฮาตี้ตำกับน้ำพริก อ่า มีบะเขือส้มจะอี้นะคะ ใส่ลงไปตวย อันนี้มะหนุนตำแล้วผสมกับน้ำพริกนะเจ้าเนาะ น้ำพริกก็จะมีข่านะเจ้า ตะไคร้บ่ใส่เน้อ มีข่า หอมขาว หอมแดง กะปินะเจ้า แล้วก็แม่แอนจะใส่พริกแห้งคั่วนะเจ้า เพื่อความหอมเนาะ เฮามาจาวกั๋นก่อน จาวหอมเสร็จแล้วนะคะ นี่หอมก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมใส่ลงไปค่ะ กระเทียมใส่ลงไปเลยจ้า พอคั่วให้มันหอมเลยนะคะ คนเหนือเปิ้นฮ้องว่าจาว จาวหอมเจ้า กำนั้นเฮาก็เอามะหนุนของเฮาเทลงไปเลยค่ะ อ่า เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ อันนี้จะเป๋นมะหนุนตี้แม่แอนตำแล้วนะเจ้าเนาะ ตำผสมกับน้ำพริกตี้เฮาตำไว้นะคะเนาะ น้ำพริกก็อย่างตี้บอกนะคะ ว่าจะมีหยังพ่องนะคะเนาะ พอตำไปแล้ว ขั้นตอนนี้แม่แอนจะใส่มะเขือเทศลงไปตวยเลยเจ้านะคะ หื้อมันสุกพร้อมกั๋นไปเลยเจ้า มะหนุนนี่เป๋นมะหนุนตี้ต้มแล้วนะเจ้า เป๋นมะหนุนตี้ต้มแล้ว หั่นเป๋นชิ้นๆ ต้มเสร็จแล้วก็มาตำแบบนี้เลยเจ้า อ่า พอตำกั๋นไปเฮาก็ปรุงรสไปเลยเจ้า ชูรส รสดี ซีอิ๊วขง ซีอิ๊วขาว ใผจะใส่หยังก็ใส่ลงไป สูตรแม่แอนสูตรนี้จะบ่ใส่ปลาร้านะเจ้า สุกแล้วแม่แอนก็จะใส่นี่เลยค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะใส่หอมป้อมเจ้า ใส่ใบมะกรูดแล้วก็จะใส่หอมป้อม พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า วันนี้ลูกค้ารีเควสต์ตำมะหนุนมาก็เยอะเหมือนกั๋นเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะไปบรรจุในถุงก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะออกส่งนะคะเนาะ จะเอาออกไปส่งแล้วจ้า วันนี้ก็จะมีตำมะหนุนนะคะ กับผ่าบ่าแตงเจ้า ผ่าบ่าแตงใส่จิ๊นหมูนะคะ จิ๊นหมูเฮาก็เอาไปปิ้งก่อนนะคะ อันนี้ตำมะหนุนเจ้า อันนี้ผ่าบ่าแตงนะเจ้า วันนี้แม่แอนก็จะใส่ถุงแบบนี้เจ้า แว้นรถเครื่องไปเจ้า ซ้าบ่ได้ออกมาเนาะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ